ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมารีวิวแผนครับ3133นะฮะสอนหาแผนแล้วก็สอนจัดทีมนะฮะเอานักเตะสไตล์ไหนลงเล่นดีฮะแล้วก็ไปลุยแรงกันครับไปเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับขั้นแรกครับเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยฮะมาที่เอเชียครับมาที่เอเชียนะฮะแล้วก็มาที่ J2 ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกทีมเนี่ยทีมจะอยู่ด้านล่างๆนะฮะนี่ฮะทีมนี้แล้วก็พอเรามาปรับ default เนี่ยแผนมันก็จะเป็นหน้าตา 3133 นะฮะโกเนี่ยใช้เป็น defensive goalkeeper ครับ กองหลัง 3 คนครับแผนนี้จะเป็นกองหลัง 3 คนนะจะใช้เป็น The Destroyer 1 คนครับแล้วก็ข้างๆ 2 คนเนี่ยจะใช้เป็นสไตล์การเล่นแบบ build up ครับหรือว่าจะใช้ build up 1 คนยืนตรงกลางแล้วก็เอา The Destroyer ทั้ง 2 คนก็ได้นะครับ กองกลางตัว DMF ครับเป็น Anchorman นะฮะตัวนี้ขอเก่งๆหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องยืนคนเดียวนะฮะจ่ายบอลได้แย่งบอลดีนะฮะแล้วก็แบ็คเนี่ยจะเป็นattacking fullback นะฮะทั้งสองข้างเลยนะเอาไว้เปิดบอลแม่นๆหรือว่าจะเป็น fullback finisher อันนี้ก็ไม่เกี่ยงแหละฮะ AMF เนี่ยจะใช้เป็น Hope Player ช่วยในการบุกก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น Creative Playmaker ก็ได้ครับตรงปีก2คนแน่นอนครับต้องเป็น Prolific Winger ทั้ง2คนแน่นอนนะสำหรับ LWF RWF ตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยใช้เป็น Goal Poacher นะฮะจัดไปได้เลยครับใช้ตัวที่มุ่งดีๆหาช่องดีๆครับเหมาะมากๆครับสำหรับเกมนี้นะฮะแล้วก็โอ้โหบอกเลยครับแผนนี้เนี่ยเจอกับนักเตะ เหมือนหน้าตาธรรมดานะแต่โอ้โหแต่ฝีมือนี่
And they certainly appear intent on getting it.
ไม่ธรรมดาเลยฮะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเล่นโหดเล่น
Such scenes here.
เก่งแค่ไหนครับนี่ฮะโอ้โหจังหวะ
Bruno Fernandes has got himself a free kick.
แรกนี่ก็ บอลไปได้ฮะแต่คนไม่ให้ไปครับจังหวะนี้โอ้บูโน่โดนทำฟาวครับจังหวะแรกเลยนะฮะโอ้โห first touch ก็โดนเลยฮะ เอาฮะจังหวะนี้ยังไงครับบรูโน่จ่ายมาวินิซิอุสเดี๋ยวเราต้องเล่นเกมรับให้ดีๆก่อนจังหวะนี้เหมือนจะโดนอีกแล้วหรือ
Vinicius Junior.
เปล่าครับจังหวะนี้มาโรดี้ก็ยังได้ครับกองเต้เลียงมา
That's gone loose. Rodri demonstrating again that he is
ใจ บรูโน่เมสซ
the real
ี่หลอกมาแล้วโดน ทำฟาวล์อีกแล้วครับโอ้
Marquinhos is the guilty party there.
โห เล่นดีจัดครับแม่ครองบอลกันเหนียวนึบติดเท้ากันดีเหลือเกินครับเมสซี่บรูโน่ครับเอาแล้วฮะจังหวะนี้เมสซี่น่าจะปั่น โค้งๆเข้าไป
Not too many have the power or indeed the accuracy from this range.
ครับจังหวะนี้มี โอกาสลุ้นครับ เปิ ดเข้ามาแล้วก็โอ้ โหไม่ผ่าน
Would he dare to have a go?
แล้วฮะ โอ้โหลูกนี้ปฏิเสธ
That's a fine save.
ฟรีคิกของเมสซี่แบบนิ่มๆครับ
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball
เอาฮะ หมาครับจังหวะนี้ยัง ไงห มาครับยังไงนี้
and deal with it well.
ออกมาที่เคซ่าจะจ่ายก็ยังติดอยู่ครับมาแล้วฮะ
Chiesa.
โดนสวนฮะ
And it's Griezmann.
กิสมัน
ไควอลเกอร์ได้ครับเล่นกับเมสซี่
Kyle Walker. Now it's Messi.
เมสซี่ต่อมาแล้วยังไงยังจังหวะได้กาก้ามาที่ลิเจมช้าไปครับโดนบรูโน่ กระแทกเอากระแทกคืนมาได้มาที่กาก้ามาที่โรเบร์ตสัน
And they're quick to get it back. Robertson.
มาครับมาที่อิมโมเบเล่ก็โดนมาควินยอดดักครับ จอห์นนี่อัลบ้าออกมาด้านข้างครับเวนิซุส
Vinicius Junior.
มาตรง กลางที่เอ็มบัปเป้จ่ายมาบรูโน่ดึงมาแล้วจังหวะนี้ได้ครับจอห์นนี่อัลบาวนมา
Now it's Mbappe. Conte.
ที่กองเต้มาเมสซี่ได้ส่องแต่ว่าโรเมโร่ดักไว้ได้จังหวะนี้จะได้สวนหรือเปล่าโรดี้มาคี ซ่าก็ไม่ถึงแล้วโดนมาคินยอสดักไควอลเกอร์มาตรงกลางเมสซี่เอ็มบัปเป้วนเอ็
Changes him with that pass. And it's Messi.
มบัปเป้
And he's lost his man here.
วน นัก วนในตำนาน
And he smashes that clear.
มา ที่กาก้ามาเอ็มบัปเป้โอ้ยไม่ใช่เอ็มบัปเป้อะอิโมเบเล่โอ้โห
James fiddles it through. He's away!
แม่ฮะทำชิงแบบนี้เก่งเหลือเกินครับอิโมเบเล่เป็นตัวที่หาช่องดีนะตัวนี้เดี๋ยวลอง ดูฮะว่าหาช่องดีแค่ไหนครับสำหรับอิโมเบเล่ตัวนี้นะฮะ
Gently done. Bruno Fernandes.
มาที่เมสซี่มาเอ็มบัปเป้เอ้าโดนกระแทกแต่ว่ายังได้อยู่มาที่อิโมเบเล่
Messi. Now it's Mbappe. Ball's gone astray. And it's Immobile.
จ่ายออกมาที่ลุยฟิโก้จัดล็อกไปก็แม่กระชากไปแล้วมันยาวไปนิดหนึ่งครับบรู
Played out to the right. Figo.
โน่จ่ายมาตรง
Moved forward and quickly so.
กลางก็โรดี้ดักไว้ได้แล้วโรเบร์ตสัน
Robertson.
ออกมาที่คีซ่าจะไปก็โดนไควอลเกอร์ดักไว้หมดเลยครับ
Chiesa.
จังหวะนี้โอ้โหไควอลเกอร์ถือว่าเล่นดีครับในเกมนี้นี่ฮะโรเมโรก็
Kyle Walker. That's been won straight back.
เป็นตัวที่ดักบอลดีอีกเช่นกันครับมายังไงจังหวะนี้แย่งบอลได้ลิเจมมาที่มาคิยอสออกมาลุยฟิโก้จะจ่ายมาตรงกลางก็ไม่รู้กันครับโดนบรูโน่ดักไว้ได้มาที่กองเต้
Messi. Marquinhos. Pass is intercepted.
แผนอีกฝั่งหนึ่งเป็นแผนสายบุกนะ <laughs> ผมรีวิวไปแล้วนะคลิปที่แล้วก็ลองไปดูกันได้ครับแต่ว่าอันนี้
Marquinhos.
มันต้องคอยรับแล้วก็รอส่วน
And it's Messi.
ดีๆนะฮะจังหวะแบบนี่ฮะโอ้โหแล้วโอ้โห
Back into the middle.
พลิกโอ้ โห
He's done it!
โอ้เอ็มบัปเป้พลิกแล้วยิงครับจังหวะนี้อย่างสวยนะฮะนี่ตัวประกบแล้วยิงด้วยเท้าขวาหักคอเข้าไปครับแผนนี้เนี่ยมันเป็นแผนที่
Oh, high quality goal. Lovely first touch. Sumptuous second. Deadlock broken.
ต้องใช้
It's 1-0.
กองหลังยืน3 ตัวดีๆ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
นะ มันจะไม่ค่อยมีปีกลงมาช่วยสักเท่า ไหร่นะลง มาบางทีก็ลง ไม่ทันครับ ต้องเอากองหลัง3คนเดือดๆเลยนะฮะคอยตั้งรับแล้วก็คอยสวนกลับครับ เพราะว่าผู้เล่นแนวรุกเราเยอะนะฮะสวนกลับนี่โคตรดีครับสวนกลับด้วยวันยาวโคตรดีครับเดี๋ยวลองไปดูครับว่าสวนกลับนี่โคตรโหดแค่ไหนครับสำหรับแผนนี้นะฮะลุยฟิโก้นี่
And here's Immobile.
ฮะโอ้โหแทง
Looking for the runner.
ช่อง
They need to play this quicker in transition.
อิโมเบเล่ได้แล้วโอ้โหบังได้แต่ว่ามันออกไปครับ
Immobile! Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
โอ้ลูก นี้ไม่ตรง กรอบครับอิโมเบเล่โอ้
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
โหใช้ตัว เบียดบังได้ครับ มีความแข็งแกร่ง ครับแต่ว่าจบสกอร์ลูกนี้มันเหินออกไปครับยิงไม่ตรงกรอบทดเวลาแค่1นาทีเท่านั้นครับเดเกียเปิดยาวๆมาแล้วจังหวะนี้นี่ฮะมงไม่ได้แล้วครับหมดเวลา ใน
And we hit half-time.
ช่วงครึ่งแรกนะฮะ
Steady, solid, and for now, where they want to be.
เดี๋ยวครึ่งหลังเป็น ยังไงเดี๋ยวลองคอยรับชมกันครับโอ้
Just one goal, and they have it.
โหโอกาสยิงครั้งเดียวแล้วไม่ตรงกรอบด้วยฮะ
Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0.
อีกฝั่งหนึ่งนำอยู่ 1-0 ครับ ครึ่งหลังจะเปลี่ยนใครลงมาดี
Well, they definitely won't be
ไหมนะ เอายังดีวะกำลังพอไหวอยู่ถ้าไม่ไหวถ้าแบบ 6-70 นาทีแล้วยังเกมไม่ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวนักเตะลงมาอีกแล้วแหละฮะมาอิโมเบเล่ลอง ยกดูครับจังหวะนี้พักอกได้ครับแต่ว่าไม่มีคนช่วยหรือเปล่ากาก้าแทงก็ไม่ผ่านนะบรูโน่ออกมาด้านข้างไควอลเกอร์มาที่เมสซี่เมสซี่ออกมาที่กิสมัน กิสมันล็อกอยู่จ่ายมาที่ไควอลเกอร์ วอลเกอร์จะตบกลับมากิสมันก็โดนดักไปได้แล้วฮะ จังหวะนี้โรเบร์ตสันบังไว้ยังไงคีซ่าดักบอลได้แล้วจังหวะนี้ ถ้าได้แทงนี่มีทะลุยังไงจังหวะนี้ดักไว้ได้โรดี้มาตรงกลางที่อิโมเบเล่ล็อกหาช่องได้ลุยฟิโก้เล่นแทงทะลุขึ้นมาแล้วลิเจมโอ้โหโดนสกัดไว้แต่ว่าไม่ฟาวครับโอ้โหถ้าหลุดไปได้นี่มีโอกาสเลยเลยฮะอ้าวฮะจังหวะนี้ยังไงครับเรารับแล้วรอสวนให้ดีอย่างเดียวครับมากินยอดบังไว้แล้วเล่นกับโรเมโลมาตรงกลางแล้วโดนดักครับอองตวนกิสมันหลอกมาแล้วยังไงเมสซี่ล็อก ว่าได้ฟาวว่าโอ้โห โอ้ยแล้วจุดอันตรายด้วยครับสำหรับจังหวะนี้ของเมสซี่ครับโอ้ยดึงบอลคึงบอลได้ดีสุดๆครับจังหวะนี้อ้าวแล้วยังไงครับจังหวะนี้เมสซี่จะปั่นครับได้โอกาสปั่นโค้งเมสซี่กับ เหินออกไปครับ ถ้ามีโอกาสปั่นฟรีคิกเดี๋ยวพี่จะปั่นให้ดูครับว่าที่แท้จริงนี่มันจะปั่นกันยังไงครับจังหวะนี้โยนมาที่ตรงกลางแล้วก็โดนดักไว้อีกแล้วครับมาแผนเราตั้งรับให้เหนียวแน่นก่อนนะอย่าเพิ่ง นึกถึงเรื่องการสวนอ้าวจังหวะนี้โดนล็อกเข้ามาโอ้โหแต่ว่าชไมเคิลช่วยชีวิตครับโอ้โหเวเนซิอุส โอ้ยล็อกมาอย่างสวยนะฮะหลอกมาอย่างเนียนครับแต่ว่ามันโดนปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูครับ <laughs> เอาฮะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาคืนแล้วมั้งครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วเดี๋ยวดูบุกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับจังหวะนี้มงขึ้นมาได้ครับลุยฟิโก้เตะมาก็ติดไควอลเกอร์แล้วจังหวะนี้มันนัวเนียไปหมดครับเกียร์ขึ้นมาก่อนครับลุยฟิโก้มาที่อิโมเบเล่ก็โดนกระแทกโดนมาคิยอสดักไว้ได้ครับโดนตอนนี้โดนพับสนามบุกแล้วฮะนี่ฮะโอ้โหออกมาด้านข้างแล้ววินิซิอุสตบเข้ามาแล้วโอ้โหได้มงครับแต่ว่าลูกนี้มันออกไปครับสำหรับเอ็มบัปเป้ในจังหวะนี้ครับมีคนคอยเบียดอยู่ด้วยนะฮะมงยากจังหวะนี้นะฮะ อ้าวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันนะดูเกมจะตื้อๆครับเดี๋ยวขอปรับครับเอาเป็น เอานี่ฮะตามนี้เลยปรับตามนี้แล้วกันเอ็มบัปเป้ เอาตรงกลางเปลี่ยนเป็น นี่ฮะเควินเดอบรอยแล้วกันนะเปลี่ยนไปทีเดียว 3-4 ตัวไปเลยครับ เดี๋ยวรู้กันนะไปเอาฮะจังหวะนี้เปลี่ยนตัวลงมาแล้วฮะมีฮาแลนด์มีเนย์มาร์มีเป้ครับเดี๋ยวรู้ฮะ3ตัวนี้ลงมาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนฮะจังหวะนี้ยังไงแล้วได้จังหวะโรดี้จ่ายมาที่เควินเดอบรอยมาที่ฮาแลนด์อ้าวแล้วจังหวะแรกจะได้ นี่
Again, there's no way through.
ไม่ถึงครับ อ้าวแล้วโดนสวนหรือ
A lot of space here, a real opportunity.
เปล่าจังหวะนี้ยังไงโดนสวนหรือเปล่าเมสซี่จ่ายมาเอ็มบัปเป้จ่ายมาก็ไม่ถึงกรีซมันแล้วเล่นกันอยู่หน้าปากประตูออกมาแล้วจังหวะนี้
Mbappe. Rodri.
ได้ครับโรเบร์ต
Played out to the left flank.
สันมาคนเดียว
He's shifting through the gears here.
ล็อกหนีหนึ่งทีแล้วจ่ายกลับเข้ามาไม่ ถึงฮาแลนด์แล้ว
Thiago Silva spots it and intercepts.
อ้าวจังหวะนี้ยังไงบ รูโน่มา ที่เอ็มบัปเป้
Now it's Mbappe. Too much pressure and he's lost the ball.
โดนกระแทกมาโร เมโรแย่งมาได้มาที่ฮาแลนด์เล่นกับเจมส์ออกมาด้านข้างครับเอ็มบัปเป้จะแทงไปก็
James. Mbappe.
ไม่ถึงเลยฮะแต่ว่าลูกนี้ได้ฟาวล์ครับสำหรับดิเจมส์
No question, that's a foul.
เอาฮะเกมกำลังมันดุเดือดครับ มาต้องเอาคืนให้ได้ก่อนนะขั้นแรก นี่ฮะเล่นสั้นมาที่เอ็มบัป
Mbappe.
เป้มาที่ ฮาแลนด์บังไว้ก่อนแล้วยังไง
Now it's Haaland.
จังหวะนี้ล้มไปแต่ไม่ได้ฟาวล์ยังไงฮาแลนด์ได้อยู่ฮาแลนด์ขอลงโลงโอ้โห
Oh, right place, right time. Can he put it away?
ก็ยังหลอกผู้รักษาประตูไม่ได้ครับยังเซฟไว้ได้ครับจังหวะนี้โอ้
Should have equalised. Haaland was already celebrating in his head and probably still can't process how the keeper denied him.
โห ลงๆครับใส่แล้วครับ หลอดม่วงแล้วก็ ยังไม่เข้าครับจังหวะนี้ลูกนี้เปิดมงได้มงไม้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ยังไงแล้วจะโดนสวนหรือ
What a stop. Keep calm and carry on.
เปล่าเอ็มบัปเป้
That's the job in a nutshell now.
หมาเอ็มบัปเป้โดนกระแทกโดนแย่งกลับมาได้มาที่ ฮาแลนด์แล้วฮะโอ้ โหฮาแลนด์บังบอลแต่ว่า
That looks a foul. Yep, referee's given it.
มาคินยอสกระแทกล้มไปเลยครับแล้วลูกนี้ได้ฟาวล์นาทีที่82ครับนี่ฮะมีจังหวะได้เปิดได้ปั่นฟรีคิกมั่งแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เนย์มาร์ในการปั่นครับมีเนย์มาร์อยู่พอดีครับนี่ ฮะ
Marquinhos has been shown a yellow card for that offence.
ลูกนี้ ขอคงโคลงเนย์มาร์โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห
Just brilliant! A finish right from the top drawer!
นี่ฮะ ปั่นฟรีคิกมันต้องปั่นแบบนี้โอ้
And they are right back in it.
โหได้แต่ ยืนดูเลยฮะจังหวะ นี้สำหรับ
Hopes and dreams alive again.
เนย์มา ร์เรียบร้อยครับตีได้แล้ว
Yeah, and you really have to give credit to the way these players have handled themselves.
1-1 ครับ เดี๋ยวเกมหลังจาก นี้จะดุเดือดแน่นอนครับ
Can they get another?
มา แล้วยังไงครับโอ้อีกฝั่ง
Probably. I really shouldn't be tempting fate, but I'm backing them.
หนึ่งหลุด หรือเปล่าจังหวะ นี้เมส ซี่แทงมาก็โดนดักไว้ได้ ครับ
That was beautiful.
มาเตเดลิก มาที่เดบรอยจะแทงไปก็ยังไม่ได้
Something close to genius. Well, he made it look effortless.
ครับ
Clearly a training ground perfectionist.
โรเบร์ตสันมาที่เอ็มบัปเป้เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้
And that has added a whole new complexion to the game.
มาเอ็มบัปเป้ได้แล้ว จังหวะนี้ เห็น
Well, that goal just served to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
ฮาแลนด์แล้ว ครับจะพลิกก็ ฮาแลนด์นิด เดียว ไม่ได้ครับฮาแลนด์จังหวะนี้ มาจังหวะนี้แล้วโดนสวนกลับหรือเปล่าครับโอ้โหเล่นอย่างเร็วครับแล้วแทงขึ้น
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
มาจังหวะนี้มาไทเดลิกดัก บอลไม่ได้ครับ แล้วจ่าย มาไม่ดีครับจังหวะนี้ยังไงอองตวนกริสมันก็ยังติดอยู่ครับจังหวะนี้เอาแล้วเคลียร์ขึ้นมาได้มาที่เนย์ มาร์เห็นช่องแล้วแทงขึ้นมาโร
And here's the chance to counter. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
เบร์ตัน เดบรอยเข้าไปประคองครับจ่ายสั้นๆให้เดบรอยเห็นฮาแลนด์ครับจ่ายเข้ามาฮาแลนด์ยิงก็ยังติดแล้วเอ็มบัปเป้
Great shot!
โล่งๆก็เรียบร้อยครับโอ้โห
It's come back out! It's there!
เอาคืนจนได้ครับ
And look who gets the final say!
แล้วนาทีสุดท้ายด้วยโอ้โห
And it's certainly no fluke when you see a player of his caliber
สุดๆครับเกม พลิกนรกครับของแผน
manufacture a goal that will surely seal the deal in this contest.
3-1-3 นะฮะโอ้ โหสุดท้ายพลิกกลับมาได้แหละ
Brilliant instinct and great timing by such a clever operator.
ฮะ และนี่ก็ น่าจะจบแล้วแหละฮะแบบนี้ นี่ ฮะหากใครชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะ
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
ครับ
That's one of the...
คลิปนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะ
And that's it.
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
A win, a triumph, a time to crank up the music, charge the glass. This is going to be quite a party. So what do you take away from it all, Jim? What a game. What a...